เดี๋ยวจะซ่อมเก้าอี้ อันนี้เก้าอี้ แตกแล้วนะ ที่ต้องเตรียม
จะเอาอะไรก็เอาเลยเอาเลยหยิบเลย
ผงซักฟอก
เดี๋ยวแม่จ่าย
กาวเลยนะ กาวร้อน กับอะไรอีก
พอแล้ว
สองอย่างเอง ใส่กาว กาวร้อนหยอดลงไป
อืม ไม่สุดเลย
กาวย้อนลง เอ้ยกาว
กาวย้อน
กาวร้อนหยอดลงไปก่อน ตามร่องที่มันแตก แล้วก็ใส่ผงซักฟอก สองอย่างเองอะ
ต้องเอาช้อนมา
อ่ะ
อืมลองผมชอบ
ฝั่งนอกต้องใส่ปะ
ถ้าจะให้แข็งใส่ข้างนอกด้วยนะพอละนี่ยังอืมพอละ
ตรงนี้ไม่มีแป๊บเลย
พอละเดี๋ยวมันจะแห้ง
ไปตามร่องเลย เอ้ย แข็งจริง
ต้องรอมันแห้งก่อน
แข็งมากเลยเนี่ย แกะไม่ได้เลยอู้นี่ได้ผลเพื่อนๆ โอ้ยทรายได้ผลไม่ต้องนั่งเลย เจิดให้น้องเขายืนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดัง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 
ทีละคนทีละคนทีละคนเออ